นับจากปี 2564 ที่สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติ องค์การมหาชนหรือสทน.ได้ร่วมกับสถาบันราชภัฏนำเทคโนโลยีนิวเคลียร์ด้านการฉายรังสีอาหาร ลงไปส่งเสริมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตอาหารพื้นถิ่น และกลุ่มผู้ประกอบการ SME ภายใต้โครงการ การสร้างมูลค่าให้กับอาหารพื้นถิ่น และอาหารฟังก์ชันด้วยการฉายรังสีอาหาร ขณะนี้สทน.ได้ดำเนินโครงการมาแล้วทั่วทุกภูมิภาค มีผลิตภัณฑ์เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น 786 ผลิตภัณฑ์ แบ่งเป็น ภาคกลาง 179 ผลิตภัณฑ์ ภาคใต้ 122 ผลิตภัณฑ์ ภาคเหนือ 131 ผลิตภัณฑ์ ภาคอีสาน 354 ผลิตภัณฑ์ จาก 786 ผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วม มีเพียง 266 ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือกแบ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่นจำนวน 251 ผลิตภัณฑ์ และอาหารฟังก์ชันจำนวน 15 ผลิตภัณฑ์ ซึ่งในกลุ่มอาหารฟังก์ชัน สทน.ได้ริเริ่มเพิ่มเติมขึ้นในปี 2567 ที่ผ่านมา โดยเล็งเห็นถึงศักยภาพของตลาดผลิตภัณฑ์อาหารฟังก์ชันที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงได้เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการกลุ่มอาหารฟังก์ชันส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมโครงการเพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันและขยายตลาดให้แก่ผลิตภัณฑ์อาหารฟังก์ชันของไทยไปพร้อมกัน ทั้งนี้ตลอด 4 ปีที่ได้ดำเนินงานมีผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือกและสามารถคว้ารางวัลสุดยอดอาหารพื้นถิ่นและอาหารฟังก์ชัน Product Champion ในแต่ละภูมิภาคดังต่อไปนี้ ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วและพิสูจน์ให้เห็นว่าอาหารที่ผ่านกรรมวิธีการฉายรังสี นอกจากจะช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้ดีแล้ว ยังเป็นมาตรฐานการบริโภคอาหารปลอดภัยที่สากลให้การยอมรับ สามารถส่งออกไปจำหน่ายยังต่างประเทศ สร้างความเข้มแข็งและเพิ่มขีดความสามารถให้ผู้ประกอบการไทย
พอเรามาฉายรังสีแล้วเนี่ยมันทำให้การยืดอายุอาหารของเราเนี่ยสามารถยืดระยะเวลาออกไป แล้วก็หมดปัญหาในเรื่องการขนส่งค่ะ
สินค้ายืดอายุได้ยาวนานขึ้นนะครับ เป็นผลดีกับการจัดเก็บและส่งไปจำหน่าย
และในปี 2568 นี้ สทน.พร้อมแล้วที่จะผนึกกำลังร่วมกับสถาบันวิจัยแสงซินโคตรอน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ และมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เพื่อเปิดโอกาสให้กับพี่น้องผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดมหาสารคาม ก้าวสู่ความสำเร็จในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทั้งอาหารพื้นถิ่น และอาหารฟังก์ชันให้ได้มาตรฐานความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีการฉายรังสี
ก็อยากจะถือโอกาสนี้ในการเชิญชวนพี่น้องผู้ประกอบการทุกๆท่านเลยว่าลองมาทำงานร่วมกับทางสทน.ดูว่าเทคโนโลยีการฉายรังสีเนี่ยจะสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขันของผลิตภัณฑ์ของท่านได้หรือไม่ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนได้มาทำงานร่วมกันครับ
ด้วยความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรมที่ทันสมัย สทน.และหน่วยงานภาคีทั้งหมดจะร่วมกันเดินหน้าสานพลังความร่วมมือ เพื่อพลิกโฉมผลิตภัณฑ์อาหารพื้นถิ่น และอาหารฟังก์ชันให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน เพื่อยกระดับความสามารถในการแข่งขัน ด้วยแนวคิด เศรษฐกิจสร้างคุณค่า พร้อมก้าวสู่อนาคตที่ยั่งยืนต่อไป